สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมากันกับอิชิตันพริกเกลือ The Series นั่นเองนะฮะ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะ เรามาเริ่มกันที่รสชาติแรกกันเลยครับผม
Okay.
มะขามไฟ ไฟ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 
You suck!
เสียงเนี่ยปืนของเล่นเด็กเลยนะ เคยเคยนะเคยนะ ตากล้องเคยเล่นไหม
เป็นห่าอะไรเนี่ย
<laughs> โอเคช่างมันเถอะเราเดี๋ยวเราตัดท่อนนี้ไป เรามาลองชิมรสชาติกันเลยดีกว่าครับ ไอ้มะขามไฟเอออะไรเนี่ยฮะ เสียงมันเน้นจริงๆ อืม กลิ่นมันออกแบบ เอ้ยโหมันชัดเลยอะเหมือนมะขามเป๊ะเลยอะรสชาติดีว่า
กินขี้แตก
มันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับกลิ่นไหม คือกลิ่นเนี่ยแม่งดีแล้วแหละแต่แม่งเหลือรสชาติเนี่ยแหละ ผมนึกออกแล้วทำไมเขาถึงชื่อพริกเกลือ The Series เนี่ยก็คือ มันคล้ายๆไอ้ ไอ้ขนมเม็ดมะขามอ่ะเคยกินนะไอ้ขนมไอ้เม็ดมะขามที่โรยน้ำตาลอะไรนะเออน่ะ มันใช่มันคล้ายๆงั้นแหละมันจะมีความแบบหวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดติดมานิดนึงอ่ะเอออุ้ยเขา เขาทำรสชาติได้ใกล้เคียงไอ้แบบนั้นเลยอ่ะโอ้โหเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเลย มา เรามากันกับ อะไรวะเนี่ย
You suck!
สับปะรดธันเดอร์ดีกว่านะฮะโอ้โหฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย อืม อันนี้กลิ่นก็แบบ เฮ้ยเขาทำดีทั้งโอ้โหเขาใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งกลิ่นน่ะให้มันแบบ ให้อารมณ์อ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยไหนลองดูดิ เอ้ยแจ๋ว โอ้โห ไม่ไม่ผิดหวังเลยต้องบอกเลยครับว่าอร่อยทั้งสองรสชาติเลยฮะมันอร่อยทั้งคู่เลยอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า ไอรสชาติของสับปะรดก่อนหวานเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดตามมานิดนึงคือเหมือนกันเลยอะลักษณะการออกรสชาติเขาทำมาคล้ายกันเลยฮะแต่ว่าก็จะต่างกันนะมะขามสับปะรดอ่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบรสชาติไหนนะครับก็ไปหาซื้อมาลองทานกันได้เลยนะฮะมันเพิ่งออกใหม่เลยนะครับ
Okay.
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กับช่อง FamilyMe ไฟว์ ของเรากันด้วยนะครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย